ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพ
เออได้เดี๋ยวบ่ายๆฉันตามไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวโทรหานะ จ้าสวัสดีจ้า ดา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  ดาดาดา ดาดา ดาดาดา
พี่เพียวกำลังทำอะไรคะ
ผัดผักบุ้งค่ะทานด้วยกันไหมคะ
พี่เพียวใช้น้ำมันอะไรทำอะคะ
วันนี้เหรอคะพี่ว่าจะใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมพี่เพียวเลือกน้ำมันมะกอกอะคะ
อ้าวก็ใครๆก็รู้นี่คะว่าน้ำมันมะกอกอะสรรพคุณนะครอบจักรวาลเลยนะคะ
พี่เพียวถ้าพี่เพียวจะเลือกปรุงอาหารอะไรอะพี่เพียวดูที่ความร้อนเป็นหลักดีกว่าไหม
ยังไงอะคะ
ก็อย่างเช่นถ้าเกิดพี่เพียวจะเอามาผัดใช่ไหมคะผัดผักบุ้งมันใช้ไฟปานกลางแล้วก็น้ำมันน้อยพี่เพียวก็ควรที่จะเลือกน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงได้เช่นพวกน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความร้อนเยอะอย่างเช่นเอามาทอดอะค่ะพี่เพียวก็ควรที่จะเลือกน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงหรือเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวมูฟ่าค่ะสูงได้อย่างเช่นน้ำมันปาล์มน้ำมันเมล็ดชาถ้าจะเอามาทำสลัดน่ะน้ำมันมะกอกมันเหมาะกว่าเพราะว่ามันไม่แข็งตัวในอุณหภูมิต่ำ
อือฮึ อย่างผัดผักบุ้งเนี่ยเราใช้ความร้อนปานกลางใช่ไหมคะก็ต้องใช้น้ำมันพวกน้ำมันถั่วเหลือง
จ้ะ
น้ำมันข้าวโพดถ้างั้นเดี๋ยววันนี้พี่เพียวจะเลือกน้ำมันข้าวโพดละกันนะคะ
ดีค่ะพี่เพียว
อืม
เดี๋ยวไอ้ช่วยทำแล้วกันนะ
โอเคค่ะ อ้อยไปหยิบน้ำปลาให้พี่เลยค่ะ